มาลุ้นขนุนลูกใหญ่นะครับ ว่าจะเป็น ขนุนเปื่อยหรือขนุนหนังนะครับ
เรายังมีอะไรอะไรกินนะทั้ง หนูยังไม่มีได้
นี่ไงฉันเห็นแล้ว ใบกะเพรา ขอหน่อยนะ
ปาทิโท ปาทิโทลูกใหญ่แท้
เอามาจากไหน
เอามาจากต้นกล้วย <laughs>
ต้นขนุนเอามาจากต้นกล้วย เอามาจากสลือ
นี่ดีต้น
ต้นที่เราเห็น
โอ้โห ขอบคุณค่ะ โอ๊ย
นี่
ว้าว
ว้าว
เอาอะไรตุ้ยออก
กระดาษ
เดี๋ยวให้ดูอะไร
ขนุนพันยักษ์จะเอาไปทำอะไรคุณบี
ขนุนพันยักษ์ขนุนพันยักษ์
บักมี่ ให้ตะมอกเฮ็ดเองขวดบ่เฮ็ด
อ้าวมันคือมีเป็นยาง
โอ้ยคนก็เฮ็ดเป็นเฮ้ย
บอก
คนเฮ็ดเป็น
เออใส่ขันอาบน้ำแล้วก็จะไปดีดหัวเจ้าของ
โอ้ย
คนเฮ็ดเป็น
เขาขายใบสักบาทขันไง
ดูเอาขันอาบน้ำมาใส่ยางขนุนนี่
แพงสุด39ถูกสุดก็5 บาท
จะซื้อให้สัก100 ใบก็ได้สาขัน
เอาถุงมาลูดออกมา
ฉันจะหาใคร อยากไปซื้อยาฆ่าหญ้าบ้านลุงถิ่นมีไหม
อันนี้เราไม่รู้
ไม่มี
ซื้อ
จับเลย
ไม่ได้ไปถามเขาดูมันซื้อเป็นลัง
จะเห็นไหมขนม
จากละ
ก็ให้ดู
จากกระติก มันเหลือใจที่ว่าแต่ละปีงามเหรอ
อยู่สวนนะดกดกตะนมเลย
เฮ้ยมันมีเปีย
ค่ะ
อันนั้นมันไม่เปีย
โอ้ยปาดนะนะ
โอ้เขาทำไม่เป็น
ใครทำมันไม่เป็น
แต่จกยางงวดหน้าหนูบอกเลยจ้า เพราะว่าพร้อมที่จะจกแล้ว
เป็นปีที่สองอ่ะอันนี้ มันหนังหรือมันไม่หนัง
หนังสิ
หนัง
หนังสิเธอก็โอ้ย
ค่อยเบิ่งไม่ออก
ว่าไม่หนัง
ถ้ามันมีเปลี่ยนก็เละหมดแล้วเนาะ ดูมันมีก็ไม่เป็นบ่ อย่าย้อนกินข้าวเต่าย้อนเกิดนานนั่นนี่
พอแล้วทำนั่นน่ะ
โอ้ พวกเราหลังก็ดู
ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แล้วค่อยดีผล
เอามันยังเพิ่นบอกว่าอีก2-3 วัน ก็เคาะดูอยู่
มาเดี๋ยวชิมให้
ถามหนู
ทำชิ้นเท่าไหร่ลุงเมฆ
ไม่ได้ทำขายเลย
ทำขายอยู่
เราเอาไปไว้ที่วัดนะที่ยาย
ไอ้ปูน่ะ
แกะล่ะแกะใส่นี่แล้วก็กินแบ่งไปกิน
อ๋อ อยู่กับลวิ
แกะละ แกะเลย
โอ้3 ทุ่มนู่น
นี่ขึ้นนั่ง
มีถุงมือไหม
ใครจะเก็บ
เอาถุงมือเหรอ
ฉันจะกลับแล้ว
แกะเลยแกะเลยเอากระดาษนะมารูดกระดาษมันรูดยางสักหน่อยนึง
ถุงมือสวมมือ
เอากระดาษมารูดก็ได้
อร่อยไหมบ้านตาฉันก็ถูกทุกวันแต่ฉัน
ชิมดู
ได้อยู่ อร่อย
ก็ยังไม่หวานดี
มันยังไม่งอม มันกรอบเลย
มันไหลรุ่นเลยขนม
ค่อยผมค่อยชอบแบบนี้นะ กินแล้วมันเป็นน้ำย้อยๆนะค่อยไม่ชอบ เขาชอบแบบกรอบ
ฮะโปโล ไหม
ไลฟ์สดอยู่
เออแกะใส่นี่เลยทำคลิปไม่ได้เลย
ๆนะแล้วถอยมีกระดาษไหม กระดาษมาซับยางมันออกเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะเอาถุงนี้รูดนี้ อันนี้สับยาง อันนี้สับยางแล้วนี่ นี่นานามาอยู่กับหนูนี่ แม่ วันนี้ป่วงมาดูเรียกอ่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แมมแล้วก็
ถั่วมากินน้ำมี
แม่รถเมย์ เลือกกัน3 คน
มักมี่นะคะมักมี่ ไป
ก็จะกลับก่อน
ประกาศประกันมากเลยว่าฉันมีใส่หน้ากาก
หัวใจกลาง
ไม่ว่ากันบนดูใครกล้าว่า
เอาใส่ก็ใส่ไม่ถูกทางอีกเว้ย ไปหา
อยู่ค่ะแม่ นั่นน่ะเห็นอยู่ยังอยู่
ก็แบ่งมันกินหมักอุ่น
ยังอยู่
ช่วงคิดได้
ยังอยู่
คอยเว้าสิพี่โดดอยู่
ยังอยู่
แล้วอะไร
ป้านะคะนะป้าแล้ว
ตำรวจทำงานช้า
หรือไปให้ใคร
ช้าก็ช้าเก
อยู่วัดเราวัด
ก็สัก อ่านอยู่นะ
ิน
บ้าน
เอาจนชาวบ้านเดือดร้อนไปทั่ว
วัดบ้าน
ทำอะไรก็ไม่ทำ ไม่รู้เมฆถ้ามันมีมีดนะมันโอเคเลยนะ ถ้ามันมีมีดน่ะ
นี่ก่อน
เดี๋ยวค่อยกลับ
ไม่พระ
อะไรอะไร
พระคนไม่ได้อยู่
เอากินให้อิ่มก่อน
โอ้ยมัน
ฉันอิ่มแล้ว
หอมไม่ได้อันไม่ได้ย่องเลยเฮ้ยแต่โบ
บ้านฉันก็มีอยู่ขนุนน่ะพอได้กินดิ
นี่ อันนี้กำลังปลูก
บ้านตา
กำลังปลูก มันไม่มีจ้ามันมีเป็นย่อง เอามีดมาเอามีดมา เอามีดเอาจุ่มน้ำมาค่อยก่อนเฮ้ย จุ่มน้ำก่อน
ไม่ได้เอาน้ำมันมาเนาะ
เอ้ยมันไม่อยู่หรอกน้ำมันนะ
เนี่ย โอ้แต่ละ
เม็ดเออไม่ได้หาเม็ดเนาะ
ต้มบ่
เออ <laughs> ไม่ดึงใหญ่มันออกไงนี่
เดี๋ยวมันเก็บมือ มามีมันแทบจะมีเป็นใหญ่สิ นี่ป้าถอนจะมาแกะย่ออ้อเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้เฮอนี่ เจ้าดึงย่องมันออกเด้อ
ตั้งแต่คนงามขอปล่อยตามว่านา
เอาย่องมันมีออกนี่เขาจะละปาดเถอะ
ที่ไม่มีปริญญา
ไม่มีเมนนะ
ยาเขาตลาด <laughs> นี่เห็นไหมลูกใหญ่เดี๋ยวครับเด้อ
ไม่ได้สั่งมึงจากโลอามีดมาดู
โอ้ยไม่ได้ช่างแล้ว
รอลืมเลยเนาะ
แทนที่จะช่างก่อน
กันว่าน่ะไม่รุด เก็บซีพูดแหละอุ้มหนักเปี้ยไปเนี่ย
คอยเบิ่งทักยกเพื่อมันกว่าอยู่
นี่นะครับ
ค่ะรถเมย์พี่รถเมย์คิดถึง
คิดถึงใคร
ตะมอก
บอก
ตะมอกขี้งอน
<laughs>
นิสัยผู้หญิง
เห็นบ่
น้ำไม่ออก แล้วหนูจะหนีละ เนี่ยไปอยู่เยอรมันก่อน จากไป อยู่เยอรมัน
โอ้ยทางรถทัวร์ยังไม่มีกำลังไปเยอรมัน
คิดถึ งต้องกัดฟัน อยู่เยอรมันคิดหัวที่ยา สารได้หมูแกะเม็ดหนูว่าหนูสิบ่แกะได้ไหมนี่หนูอุ้ยหนูยังไม่ได้แล้วงานหนูอยู่ตะมก ยังไม่ได้เคยนอนเว้นน้ำขาวตา เทื่อใด มีอยู่เมื่อนั้นแหละที่ว่าหนูนอนแล้วบักเมฆมาขอเงินแล้วหนูคิดเครียดแหงเลย บอก หนูเมื่อย
มาปักปักบึกบึก โต๊ะอีกเหล่า
อันนี้ระเบ้อว่าหนูดีขึ้นนะไอ้นะ ตะกี้แห้งโอ้ อันนี้นะดีขึ้นแล้วตอนนั้นนะโอ้หนูไอเยี่ยวหดเยี่ยวหายหมดโอ้หนูว่า
มันมีแม้นแล้ว 10 โลเซอะ
กระปิดกระปอย 15หรือ20นั่นละฝนเห็นเลย
มันมี 20 โลพูดแล้ว นี่เดี๋ยวก็นักคันนี้
ทำไมไม่รอบคอบเนาะหัวหน้า ตาช่างเราก็มี
ลืมช่างครับเมื่อกี้นี่
ไม่ใช่10นะ
แพง
20พุ่นละ20 กว่าพุ่นละ
ไม่รู้ฝั่งนี้เอากี่พันฝั่งนี่ สามมุมนี่น่ะ
อันนี้นะ
เพิงเนี่ย10,000
เขาคิดต้นละ1,500ทุกต้น อันนี้มันระยะมันสั้นกว่า2.50 เมตรคิดแต่ละพัน
แต่ละพันละ3,000เหรอ
เอออาจจะกลัวอยู่แล้วว่ามันต่อข้างหลังมันก็แค่
นิดเดียวหนึ่ง
เพิ่งหันแค่
เมื่อวานนี้น่ะหนูจ้างไอ้เล็กมาทำหลังคาครัวให้
เรื่อง มันก็แบบนี้มัน
สังกะสีหนูมันรั่วไงหนูก็เลยให้มันมาตอกให้ สบายนะ เนาะ <laughs> ได้การเนาะ
ในนี้บอกชีวิตแต่ละมื้อนะ
กันจนไปออกไปหาที่ยาอยู่แต่สวนบุตร นั่งฟังเพลงกินลมชมวิวสบายใจแต่
แยกเม็ดไปต้มนะ พี่แม่ถึง 30,000 หรือยัง
ยัง
ของหนูน่ะ
ยัง
เหมือนจะ 99 อยู่เรื่อยเลยนี่หนูตื่นเต้นแล้วหนูไม่กล้าดูเลยหนูตื่นเต้นได้ยอด ค่ะ ค่ะ หนูตื่นเต้นอยู่นี่ทางหลายได้ 6-7 หมื่นแล้วหนูจะได้ 30,000 แล้วหนูตื่นเต้น 99 อยู่ปะ
ปาด โอเคนะครับฝากกดติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ